กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงองค์พระพุทธชินราช ที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ กันสักหน่อย ซึ่งล่าสุดนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่าลุงรู้หรือเปล่า พระพุทธชินราช ต้องขอพระบรมราชานุญาต แล้วใครเอามาให้ มีเบื้องหลังยังไง เอามาเตือนให้ทราบ ซึ่งลุงพลนะครับ จะมีงานเข้าอีกหนึ่งคดีหรือเปล่า ซึ่งจากการดูข้อมูลนะครับ พระพุทธชินราชจำลอง ที่ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ได้เอามาโพสต์ไว้ก็คือ พระพุทธรูปจำลองที่ เอฟ ซี ลุงพล ที่ชื่อพี่นกน้อยนะครับ ได้ให้โรงหล่อพระซุ้มเมืองนนท์จังหวัดพิษณุโลก นำมามอบให้ลุงพลเมื่อ สามสิบ ธันวาปีที่แล้ว เพื่อให้ลุงพลนำมาตั้งประดิษฐานเอาไว้ที่ลานพญานาคที่ข้างๆบ้านลุงพลที่กกกอกจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จากข่าวไทยรัฐนะครับ ก็ได้บอกว่ามันเป็นข้อกฎหมายจริงๆ คือพระพุทธรูปพระพุทธชินราชจำลองนะครับ ลงรักปิดทองด้วยทองคำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามแสน บาท ขนาดหน้าตักกว้างนะครับ หนึ่งเมตรแปดสิบ สูง สองเมตรห้าสิบ มีความลึกนะครับ หนึ่งเมตรสิบ ช่างใช้เวลาหล่ออยู่ หนึ่งเดือนเต็มนะครับ และมีการนำมามอบให้ลุงพลถึงบ้านกกอก ซึ่งข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ว่าด้วยการสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติ และการจำลองพระพุทธชินราชสำคัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ มีมติคณะรัฐมนตรีให้กรมศิลปากรนะครับ กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้รับผิดชอบ อนุมัติหรือไม่อนุมัติ และการจำลองพระพุทธรูปสำคัญ ต้องได้รับพระบรมราชานุญาต โดยเสนอผ่านกรมศิลปากรนะครับ กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ซึ่งพูดง่ายๆนะครับ ก็คือไม่สามารถไปสร้างหรือทำเองได้โดยพลการ ไม่งั้นอาจจะมีการผิดเพี้ยนได้ และผู้มีความประสงค์จะสร้างนะครับ ก็ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร ถึงอธิบดีกรมศิลปากร ซึ่งพูดง่ายๆเลยนะครับ ว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ เดี๋ยวทางลุงพลก็คงต้องไปชี้แจงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ ที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่อง Food Day Channel นะครับ มีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ